สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับวันนี้เรามากินลาบปลานะครับ ลาบปลาเนี่ยเป็นเมนูที่ อร่อยย่อยง่ายแล้วก็มีประโยชน์นะครับมีโปรตีนนะครับเรามากินปลากันนะครับ ดีต่อสุขภาพผมกินลาบปลาดุกอีกแล้ววันนี้ อร่อยนะครับ40 บาทได้เยอะเลยนะครับผม อยู่บ้านก็ทำกินเองแต่ว่ามาอยู่ที่นี่เราก็ต้องซื้อนะครับ ซื้อกินนะครับ มาเด้อมาเด้อข้าวเหนียวด้วยเนี่ย มีข้าวเหนียวด้วยน้ำ ครับทุกคนมา อ้าวคำแรกให้ท่านผู้ชมเลยนะครับสมปรารถนาสุขภาพดีวันนี้วันรวยนะครับทุกคน
204นะครับ โอเค มันไก่ช้าง9386
อายุ51ครับปีนี้
ขอบคุณครับ
ซื้ออายุตัวเองครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล51
ครับ
ได้เลขอะไรกันครับลองคอมเมนต์มาสิครับใต้คลิป ได้เลขอะไรกันเนาะ ผักบุ้งแดง
ครับ การขับขี่ปลอดภัย
บันทึกสำเร็จค่ะ
ขอให้เป็นวันดีๆของทุกคนนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาทำงานเป็นหัวหน้าชุดรปภ.ปทุมธานีครับผม เดี๋ยวสักพักก็จะกลับไปบ้าน ทำกินทำขายเหมือนเดิมครับทำสวน ที่ปลูกต้นไม้ให้ดูครับ ขอบคุณที่กด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เชื่อไหมว่าผมกินไม่หมดหรอก10 บาทแต่ผมกินประมาณ5 บาท
กินประหยัดจ่ายตังค์
อีก 5 บาทเอาไว้กินตอนพักเที่ยง
ครับ
มาอยู่หลังใหม่แล้วเหรอ
ครับผม
เออ เอาแล้วคนไปไหนล่ะ
ผมก็เข้ากลางคืนครับ
ประหยัดตกมื้อละ25 บาท
ไปกินด้วยเอ็มร้อย
40ข้าวเหนียว10 50ได้กินเช้าบ่ายเลยทุกคน
ครับ ขับขี่ปลอดภัยครับผม
ผักบุ้ง อร่อยดีมีประโยชน์
นะครับฟ้าใจะเย็นรอสักครู่ครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ้านเลขที่1นะครับ ให้เครื่องดื่มมา
ขอบคุณครับ ลูกบ้านใจดี
ครับผม
ลูกบ้านที่นี่ใจดีมากเลยให้อาหารการกินเครื่องดื่ม ซื้อของมาฝากมากมาย บางทีก็ไม่ได้ซื้อกินอะไรทุกคน การให้ทานจะได้มาซึ่งโภคทรัพย์นะครับ แล้วก็เป็น ทานที่ให้มาก็ให้กลับไปกับผู้ให้ อนุโมทนาบุญกับผู้ให้ทานทุกท่าน
ครับ เก็บนะครับ โอ้เดินทางขับขี่ปลอดภัยครับผม
ขอบคุณครับ เอาสัก 4 นาทีพอโชคดีเป็นของน้องชมครับสวัสดีครับ
ท่านมา